สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วาโยนะคะ แต่มาพบพี่วาโยเวลาตอนนี้ตีห้าค่ะเอ่อเนื่องจากว่าวันนี้นะคะวันสงเอ่อวันที่สิบสี่นะคะ เมื่อวานวันสงกรานต์ใช่ไหมคะพอเลิกงานของวันที่สิบสามมาก็เอ่อมานอนพักแป๊บหนึ่งนอนดูแล้วก็หลับไปตื่นมาตีสามก็มีความรู้สึกว่าจะต้อง จัดแกงหมูที่นัดไว้นะคะ เพราะว่าเวลาสงกรานต์ทีไรรู้สึกนึกถึงบ้านจับใจนะคะ ก็ต้องสนองอารมณ์ด้วยตัวเองให้ความคิดถึงบ้านก็ต้องต้องทำแกงหมูสูตรระยองค่ะนะคะ แต่เราก็ผสมผสานความเป็นภาคใต้นะคะ ก็คือต้องกินคู่สตอนะคะ แล้วก็พอดีว่าอยากกินผักบุ้งไฟแดงมาก จริงๆเขาบอกเวลาไปร้านอาหารนี่อยากจะสั่งผักบุ้งไฟแดงมากแต่บางทีเห็นราคาแล้วมันตกใจแล้วคือเราไม่ได้ขี้งกนะแต่มันจานร้อยยี่สิบก็เราก็ผัดเองดีกว่าเนาะอันนี้ตกยี่สิบบาทเนาะ โอเคค่ะมาเริ่มชิมกันเลย เป็นไงคะสงกรานต์สนุกไหม แกงหมูนี่พริกแกงสุระยองเลยนะคะ อืม หายคิดถึงบ้านไปแพงเลย อย่างเงี้ยแหละ หัวใจคนไกลบ้านเนาะ ก็ต้องคิดถึงบ้านเป็นเรื่องปกติ เวลามีเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย อืม สตอนี่ฝักเล็กนะ วันนั้นที่ซื้อมาฝักใหญ่มาก แต่มีห้าฝักแต่ห้าสิบบาทก็พี่ว่า balance กันฝักใหญ่น่าจะอร่อยกว่า อืม กูดมาก ผักบุ้งไฟแดง อืม พี่ผัดเนี่ยไม่ออกหวานนะคะ แต่น้ำตาลนิดเดียว ให้มันออกเค็มๆนิดนึง แกงหมูค่ะ อืม สตอ อืม อืม จริงๆแล้วมันไม่เข้ากันเนาะกับกุ้งไฟแดงกับแกงหมูเนี่ยแต่ว่าพอดีอยากกิน อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะพี่ก็ชอบกินแกงหมูที่เผ็ดๆหน่อยคือแบบตักช้อนสองช้อนกินกับข้าวที่จานหนึ่งรู้เรื่องอ่ะ ผมว่าจะทำแกงไตปลานะ จะหัดทำแกงไตปลา เดี๋ยวให้สตอถูกหน่อย จะทำสตอผัดกุ้ง เมนูมันเด็ดเมนูนี้เด็ด แกงหมูนี่ถือว่าพี่ทำบ่อยมากเลยนะ แต่ผักบุ้งไฟแดงอ่ะ ร้านอาหารหลักไม่ว่าเขาว่าเพราะเขาเสียค่าหลายๆอย่างร้อยยี่สิบก็ไม่แพงหรอก แต่พี่กินไม่ลงชื่อ บางร้านก็ผัดแบบโอ้โห ไม่ถูกปากเราอ่ะ อืม อร่อย อันนี้นะ กินคู่ไปซีแดดเดียว คู่หมึกแห้งทอด เข้ากันมาก เดี๋ยวจะให้แม่ส่งมาให้ปลาหมึกแห้งทอด แม่ก็ไลน์มาถามมาตะกี้ น้ำพริกหมดหรือยัง เอาอะไรไหมอืม คนคนนี้ดีที่สุดเลย ไม่มีใครหรอกค่ะ มีแต่พ่อแม่เนี่ยค่ะ จะมีใครที่ด่าเราแล้วยังให้เงินเราใช้นะคะ จะมีใครที่ไม่คุยที่เราไม่คุยด้วย แต่เขาก็ยังให้เงินเรา แสดงความห่วงใยไม่มีวันจบสิ้น เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ความรักแม่กับพ่อเนี่ย ยิ่งโตมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้ว่าแม่เรารักเราเป็นห่วงเรา พี่รู้ว่าแม่ บางครั้งตักข้าวเข้าปาก ก็นึกถึงหน้าลูกว่าลูกจะกินอะไรอิ่มหรือยัง แต่แม่เขาไม่ห่วงพี่มากหรอก เพราะพี่อยากออกจากบ้านแต่เด็ก รู้ว่าเราเก่งแล้วเอาตัวรอดได้ อืม แล้วพ่อรักแม่ให้มากนะคะ ในเมื่อคุณยังมีพ่อแม่อยู่ หลายคนที่ไม่มีท่านแล้ว ไม่มีพ่อแม่อยู่แล้ว พ่อแม่อยู่แล้ว ไม่มีโอกาสที่จะตอบแทน ไม่มีโอกาสที่จะทำดีให้กับพ่อแม่ วันใดที่พ่อแม่คุณยังอยู่ จงตอบแทนท่าน และก็ดีกับท่าน ในวันนี้ท่านอยู่ มันไม่มีอะไรสายค่ะ ถ้าเราเริ่มจะทำโอเคเนาะ เดี๋ยวยังไงเราชวนชิมพอหอมปากหอมคอ แต่คลิปจะยาวไป แค่นี้ก็จะสิบนาทีแล้ว เอ็นดูคนที่เขา Wi-Fi ไม่ดีเนาะ อืม ผักบุ้งนี่กินดีนะ บอกเลย มันจะช่วยรูดลำไส้ให้ ยิ่งเราไปลวกแล้วกินเฉยเปล่าๆนะ ยิ่งเราวันที่สิบสี่ ถ้าพี่จำไม่ผิด เป็นวันครอบครัวนะพี่ไม่ค่อยอยู่ได้อยู่ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาหรอก เพราะพี่เรียกเป็นคนออกจากบ้านแต่เด็ก ทำงานแต่เด็ก แต่พี่ก็ติดต่อทางบ้านตลอดเนาะ โทรหากันตลอด ไม่เคยหายไปนาน ความฝันที่เหลือ ก็อยากมีกิจการเล็กๆอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ ถึงไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ก็ได้ทำกับข้าวให้ท่านได้กินบ้าง กินในฝีมือเราบ้าง พี่ไม่วาดฝันว่าจะตัวเองต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะว่าที่บ้านก็มีบ้านอยู่แล้ว แต่ก็วาดฝันไว้ว่า พอท่านแก่ลง พี่เป็นคนที่คนหนึ่งที่ดูแลได้ดูแลท่านได้ ในยามท่านเจ็บป่วย พี่ก็พาท่านไปหาหมอ อยากทำกับข้าว เพราะตัวเองก็มีฝีมือในทางด้านกับข้าวนะคะ อาหารต่างๆ ให้ท่านได้กินนะคะ ในยามแก่เฒ่า ก็เนี่ยค่ะ ความฝันของพี่เนาะ ในยามบั้นปลาย
งอด้วยนะคะ แล้วก็มีเศษท่อประปาแล้วก็เศษไม้
ยามแก่เฒ่า ก็มีเพื่อนฝูงไปที่บ้าน สังสรรค์เฮฮา ทำกับข้าวให้เพื่อนกินบ้าง หรือ บ้านไหนมีงาน ก็ไปช่วยเป็นแม่ครัวให้บ้าง ไปช่วยช่วยแรงบ้างอะไรบ้าง ที่ว่าน่ามีมันมันน่าจะมีความสุขในชีวิตบั้นปลาย คือไม่ต้องมีเงินทองอะไรเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าล้วงตังค์แล้วเจอกระเป๋า เวลาเจ็บป่วยก็มีเงินไปหาหมอ เวลาอยากเที่ยวก็เติมมีน้ำมัน เอ่อ เติมน้ำมันรถเพื่อจะท่องเที่ยวไปให้แบบสนุกสนาน
จากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็หายไปฉลองสงกรานต์กันนะคะ แต่ว่ากลับเข้ามาบ้านเนี่ยสภาพไม่
โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แต่จากนั้นไม่นานเนี่ยเมาด้วยกันทั้งคู่ก็มีเสียงทะเลาะ